สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับครูติ๋งกับรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้ครูติ๋งจะมาแนะนำเด็กๆในเรื่องของการทำการบ้าน เรื่องการออกแบบงานประดิษฐ์ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะครูติ๋งมีเกร็ดความรู้เนื้อหาที่สำคัญนะคะ ที่จะมาแจ้งให้เด็กๆก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หลักสำคัญนะคะของการออกแบบนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ข้อดังนี้นะคะ 1. ประโยชน์ในการใช้สอยเป็นหลักนะคะ 2. ชิ้นงานสวยงามน่าใช้ 3. ต้องมีความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้ผลงานออกมามีคุณภาพน่าสนใจ อันนี้หลักสำคัญของการออกแบบเลยนะคะ ทีนี้ไปดูค่ะวัสดุที่ใช้ในการออกแบบนะคะ วัสดุที่ใช้ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะ 1. วัสดุธรรมชาติ เช่น ผักตบชวา กล้วย ไผ่ มะพร้าว ฟางข้าว กิ่งไม้ เปลือกหอย เกล็ดปลานำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของตกแต่งได้หลายรูปแบบเลย เช่น โคมไฟ ดอกไม้ กระเป๋า เป็นต้น 2. วัสดุสังเคราะห์ เช่น กระดาษ ผ้า พลาสติก โลหะ วัสดุเหล่านี้นะคะจะเกิดจากการสังเคราะห์สารเคมี หรือนำวัสดุธรรมชาติมาดัดแปลงด้วยกรรมวิธีต่างๆ เช่น กล่องใส่กระดาษทิชชู่ ดอกไม้จากถุงพลาสติก กระเป๋าผ้า เป็นต้น 3. เศษวัสดุหรือวัสดุเหลือใช้ ซึ่งอาจเป็นวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุสังเคราะห์ที่เหลือจากการใช้งานแล้ว เช่น เศษกระดาษ เศษไม้ เศษผ้า ขวดน้ำ พลาสติก สิ่งเหล่านี้นะคะ เด็กๆสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ได้มากมายเลย เช่น ที่ใส่ปากกาจากแกนกระดาษทิชชู่ ตะกร้าสานจากสมุดโทรศัพท์ ที่รองแก้วจากเศษผ้า เป็นต้น ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะครูติ๋งจะให้เด็กๆออกแบบชิ้นงานออกมา 1 ชิ้น พร้อมทั้งวาดรูประบายสี ตั้งชื่อชิ้นงาน และบอกวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการประดิษฐ์มาให้ครูติ๋งด้วยนะคะ โดยเด็กๆสามารถนำเอาวัสดุที่ครูติ๋งยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาออกแบบเป็นของใช้อย่างน้อย 3 ชนิดขึ้นไป ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะง่ายๆ นิดเดียวเองนะคะ แล้วเราสามารถได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบงานประดิษฐ์ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าในกรณีเด็กๆไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นะคะ เด็กๆสามารถทำลงในกระดาษดังนี้ค่ะ 1. กระดาษ A4 2. กระดาษใบงานหรือกระดาษเส้นที่มีลักษณะคล้ายๆ กระดาษใบงาน 3. กระดาษสมุด แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปตอบแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ เขียนหัวข้อให้ครูติ๋งด้วย เห็นตัวอย่างไหมคะ การบ้านการงานอาชีพครั้งที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 5 นะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดเสร็จปุ๊บ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อย แค่นี้เองนะคะครูติ๋งหวังว่านะคะ ในการแนะนำในการทำแบบฝึกหัดและความรู้ที่ได้รับไปเบื้องต้นนะคะ เด็กๆจะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้ครูติ๋งขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมาพบกับครูติ๋งได้ใหม่ในแบบฝึกหัดในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ